สวัสดีนะครับพบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
นี่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ วันนี้ คิดถึงนะครับคิดถึง
มาเยี่ยมพ่อพลายค่ะ พ่อพลายของเราซึ่งตกมันมา
เดือนกว่าแล้วนะครับ
เดือนกว่าใกล้จะเข้าสองแล้ววะ ดูค่ะ ตอนนี้เริ่มเป็นเกาะ
เริ่มเป็นวงกลมแล้วนะครับ
เริ่มเป็นเกาะแล้วนะคะเริ่มเป็นเกาะแล้ว
เริ่มจะทำอาณาเขตหรือว่า รอบเขตได้เยอะแล้วนะครับ
ดูสิคะหนู สร้างเกาะ ขุดหลุมไว้ล้อมรอบเลยนะคะ เพราะว่าน่าจะกลัวข้าศึกโจมตี
เขาเรียกว่าการป้องกันตัวนะครับ
โดยเฉพาะข้าศึกนี้นะคะ
โอ้ ถ้า
ใช่ไหม
ศึกนานแล้วครับ
ศึกนานแล้วอ๋อศึกนานแล้ว
ครับ
ดูน้ำมันก็ยัง ออกเยอะเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ บรรยากาศก็ฝนลินลินด้วยนะคะ ดู ไม่หันไปไหนค่ะ
บรรยากาศดี
ดูน้ำมันก๊อกด้านล่างก็หยดหยดพอกันกับน้ำฝนนะคะ วันนี้น่าจะยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะ
ครับตรงนี้เราไม่มีไอเราไม่ค่อ
ดู เราไม่ค่อยได้มาช่วยทำความสะอาดนะคะ
ยมีบทบาท
เพราะว่า
ไม่มีบทบาทนะครับ
ก็เสกจะเล็งแต่ พลายสอนอย่างเดียวเลย เขาก็เลยไม่อยากจะ
ไม่อยากมากวนเขานะครับ
ไม่อยากจะมากวน
เพราะว่าถ้ามาโดดบ่อยๆก็อันตรายเหมือนกันนะครับเพราะว่า
อันตรายเป็นห่วงทั้งช้างทั้งโซ่เนาะ
โซ่ครับ
ถ้าเขาโดดบ่อยๆโซ่ก็อาจจะขาดได้
ครับแล้วก็งาที่เขามา ดันเสาดันอะไรก็กลัวเขาจะอักเสบข้างในนะครับ
กลัวจะอักเสบด้านใน
เราก็เลยทางที่ดีเราแค่มาดูครับ
มาเยี่ยม
มาเยี่ยมมาเป็นกำลังใจให้นะครับ
ใช่
แต่เรา
เพื่อให้ดูบริเวณล้อมรอบก็ดูนะคะ
ถ้า
ดู เกาะ
อย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับถ้าจับพลาดลงไปปั๊บมาเลยนะครับ
ถ้ายืนเฉยๆยืนมาดูเฉยๆเพราะพลายหนุ่มเสกเราก็ไม่สนใจ
แต่ไม่สนใจครับ
แต่ถ้าจับด้ามคลาดด้ามอะไรปุ๊บระแวงเลยนะคะ
เหมือนว่าจะไปขโมย
ขโมยสมบัติของเขา
เขาครับหรือเป็นอย่างนั้นเลยครับเขาคิดอย่างนั้นหรือเปล่า
เราห้าม ตอนนี้คุณปู่ก็เตรียมแล้วนี่ เตรียมอาหารไว้รอแล้วนะคะ แล้วก็ นู่น
มะม่วง
มะม่วงสุกก็แช่น้ำไว้แล้ว แล้วก็นู่นที่ห้อยไว้ก็
กล้วยสุก
กล้วยสุก
ที่ในถุงก็กล้วยดิบ
เพราะว่า วันหนึ่งต้องใช้อาหารจำนวนเยอะพอสมควรเนาะ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะให้โยนให้เขากินระหว่างที่บรรดาควานก็ช่วยกันทำความสะอาด
ส่วนเราก็เป็นกองเชียร์นะครับ
เราก็ได้เป็นกองเชียร์ เราก็ไม่ค่อยอยากจะให้เขาได้ดูเท่าไหร่เพราะกลัวโซ่
save ไปครับ save ทุกอย่าง
save ทั้งโซ่ save ทั้งงา ดูรอยแทง เป็นหลุมเป็นอันนี้ล้อมรอบเลยค่ะเป็นเกาะ
อย่าเหลือตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นี่ ถ้าตรงนี้อ้อมมันก็เข้าไม่ได้นะครับตรงนี้แต่
ยังเหลือด้านหน้าอยู่ยังเหลือด้านหน้า
เหลือด้านหน้านะฮะ
ด้านหลังเนี่ยเริ่มแทงเป็นเกาะละ
แต่ฝั่งนู้นเข้าไปไม่ได้แล้วครับฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นไม่ได้แล้วลึกแล้วเนาะ
ครับ
นี่ถ้าฝนตกมาแรงๆสงสัยน้ำล้อมรอบเลยนะคะนี่
เป็นเหมือน
กรุงศรีอยุธยา
ใช่ใช่ครับ
สร้างเกาะคุ้มกันช้างศึกก็อย่างนี้นะคะ เหมือนปีที่แล้วไปสร้างเกาะไว้ให้บ้านลูกชายบ้านขวัญเมืองนะคะ
ครับ อันนี้ก็บรรยากาศดีดีครับวันนี้
นี่บรรยากาศฝนรินตอนเรามานี่ยังไม่ตกนะคะ พอเรามาถึงบ้าน20หลังโอ้ โปรยๆมาเลย ก็ดีไปอย่างค่ะจะทำให้หญ้าของเรา ไม่ตายนะคะรอตายไปได้ชุ่มฉ่ำ ช่วงนี้ก็จะดูเขียวๆหน่อยนะคะ
แต่วันนี้ไม่เห็นคุณปู่นะครับเห็นแต่รถนะครับ
แต่ว่าคุณปู่ไปไหนไม่รู้น่าจะอยู่บ้านศรีทับไทยหรือเปล่า
เพราะว่าจะมีเลิกตั้งเสาวันที่10ก็เลยสงสัยจะนายช่างจะมาโอ้โหดูโชว์งานครับ
โชว์ครับ
เราก็โชว์ได้เหมือนกัน
โอ้ โชว์งาใส่กัน โอ้โหดูค่ะ
ดูข้างหลังข้างล่างครับ
น้ำมันออกเยอะจริงๆพื้นแฉะด้านในนั้นไม่ใช่ฝนนะคะ
ไม่ใช่น้ำฝน
ไม่ใช่น้ำฝนนะคะเป็นน้ำมันล้วนๆนะคะน้ำมัน
แต่เป็นน้ำมัน
ซึ่งพ่อพลายหนุ่มเสกของเราถ้าตกมันทุกปีนี่น้ำมันก็จะออกแบบเป็นก๊อกเลยไม่มีแบบอั้นเลยนะคะ เพราะว่าช้างบางเชือกนี่เนาะใช่ไหม
ครับ
บางเชือกนี่ น้ำมันจะไม่ออกจะอั้นเนาะ
ใช่ครับ
ขมับก็จะบวม เขาก็จะหงุดหงิดแล้วก็ อะไรนะ
หงุดหงิดนะครับก็ จะเหมือนกับว่าถ้าคนเราก็ปวดหัวนะครับปวดหัว
ดูนี้เวลาเขาบิดอย่างนี้นะคะบิดให้น้ำมันแบบ ยืดตัวนะคะยืดตัว ดูด้านล่าง หยดพอๆกับน้ำฝนที่หยดลงมานะคะ ซึ่งปีนี้พ่อพลายเราก็รู้สึกว่าสมบูรณ์มากกว่าทุกปีเนาะ
ทีนี้อาจจะ4 เดือนหรือเปล่า
อาจจะ4 เดือนปีที่แล้ว3 เดือนกว่า
3 เดือนกับ1 อาทิตย์ครับ แต่ว่าไม่แน่นะครับดูเหมือนกับท้องจะรู้สึกว่าเขินแรงแล้ว ออกเยอะหรือเปล่าบางทีก็อ้วนอาจจะหมดเร็วก็ไม่รู้นะครับ
ออกเยอะใช่น้ำ อาจจะออกน้ำมันออกเยอะตกมันเยอะก็อาจจะหยุดเร็วมันก็เป็นได้หลายเหตุผลเนาะ
ใช่ครับ อย่างของพ่อมหานะครับเกือบเข้า 5 เดือนแล้วนะครับ
พ่อมาหา มีก๊อกสองอย่างพ่อพลายหนุ่มเสกที่คุณเคยเลี้ยงมามีก๊อกสองไหม
ไม่เคยมีครับ
ปกติพ่อพลายหนุ่มเสกจะตกมันรอบเดียวก็คือ
จบเลยครับ
จบเลย แล้วเขาจะตก ตรงเนาะช่วงไหนที่เขาตกเขาก็จะตกช่วงนั้นเนาะ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ดีครับปีนี้ตกช่วงโควิดนะครับ
โควิด
แต่ว่าเราว่าถ้า เขาไม่ตัวไม่มีโควิดนะครับปีนี้เราไม่ค่อยได้พักนะครับปีนี้ <laughs>
แต่ได้พักทั้งหมดอู้ดูดูดูโอ้โหดู
อุ้ย อุ้ย
เวลาเขาขยับตัวเนี่ยฮะดูโอ้โห ยิ่งกว่าน้ำเยี่ยวอีกนะคะดู โอ้
สงสัยคิดถึงเรานะครับ
เยอะจริงๆโอ้สงสัยคิดถึงเห็นไหมหันหน้ามา ไม่เห็นหลายวันเราไม่ได้มาหลายวันแล้วนะคะ โอ้โห
โอ้ดูข้างล่างครับ
น้ำมัน ถ้าเอาอะไรไปลองไว้นี่ได้เป็นคลุๆเลยนะคะ ต่อวัน โอ้ คุณปู่มาแล้วค่ะ <laughs> คุณปู่มาแล้ว คุณปู่เรียกมูฟเลยนะเปิดช่องแล้วค่ะ สงสัยมาจากบ้านน่าจะไปกินข้าวอยู่ที่บ้าน ทับไทยมา
เยี่ยมดอกพี่นะ
ส่วนด้านล่างนั้นงากระเด็นนะคะดูด้านล่างหายแล้วนะคะหายชิ้นหนึ่ง
ปูบอกก็หายเมื่อวาน
หายเมื่อวานดูด้านล่างนะคะ
หายเมื่อคืนเมื่อวานยังอยู่
หายเมื่อคืนโอ้นั่นนั่นนั่น ด้านล่างนะคะ
วันก่อนมันหักอยู่เล็กเดียวแต่
อยู่ประมาณขนาดนี้ฮะ
แต่ไม่รู้จะหักตรงไหนเนาะเพราะว่า รอยพ่อเสกแทง ขุดหลุมไว้ซะเยอะ
ถ้าเป็นอย่างนี้กว่าจะหายตกมันนี่ต้องใช้แต่เรืออยู่
เสมอกัน
เสมอกัน
เมื่อกันพอดีแล้วนี่
เพราะว่าอยู่นี่มันดินแข็ง
ใส่เกณฑ์มันต้องกระโดดไปตรงหลอกตัว
เพราะว่ามันไม่เหมือนปีที่แล้วเนาะ
หาเงินละ
ปีที่แล้วอยู่บ้าน
โอเคอยู่นะตลอดอยู่
โอ้เดี๋ยวไปดับบันจัดนะ
ลูกชายขวัญเมืองคือดินเราไม่แข็งนะคะ ตอนหายตกมัน ต้องเกณฑ์ระดมพลนะคะใครดีใครได้นะคะนี่หลุมแถวนี้
เพราะว่า
<laughs>
ไม่ใช่ชิ้นสองชิ้นเรา
โอ้ยหลายชิ้นแล้ว
น่าจะหลายชิ้นนะคะ โอ้ถ้าพ่อพลายหนุ่มเสกหายตกมันนี่สงสัยผู้คนจะมารุมล้อมอยู่แถว นี่แหละค่ะ
จะกุกหลักนะครับ
แถวกกหลังนี่แหละค่ะ โน่นโมแบนเข้ามานะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
โอ
ไปไหนมาครับเมื่อกี้
ครับ
้
น้องไปหาโรงเรียนครับ
โอ้ไปหาลุงเรนมา ดูนะครับทุกวันนี้
หายไม่ได้อยู่ไม่อยู่ด้วยกันแค่ไม่กี่วันเองโอ้โหดู
ใส่เสื้อพ่อแล้วครับ
อะใส่เสื้อใครครับ
พ่อ
<laughs> ใส่เสื้อพ่อได้แล้วนะครับ
โอ้
นี่คือพ่อนี่
ไม่ธรรมดา เขาอยากมาหลายวันแล้ว ไหนคุณเยงานำใช่ตายหมดแล้วเหรอ
เปิดทิ้งหมดแล้ว
แล้ว
นี่
อันนั้นนี่ตะกร้ามันนั่น
นั่นจะกล้าเลยนะ
ก็เห็นแต่ตะกร้ามันละเนาะ
แต่ตะกร้ามใช่มันบินหนีแล้วบอก
โอ้มันกินจนมันกินตะกร้ามันเจาะไปเองเลย
นะ
เมื่อวานปู่ก็ไปหาอยู่เมื่อวาน ไปไม่เห็นมีคนอยู่
ว่าเย็นนะ โอ้เมื่อวานไปบ้านอันนั้นนะ บ้านศาลาบอกตอนไปตอนเย็น
ไปช่วย เขาสร้างโครงการ เป็นไรช่วยเขา
โอ้นี่
ว่าจะพาไป ไล่สดหาเงินช่วยสร้างซุ้มประตูอีกอยู่สักรอบหนึ่ง
โอ้หายากมากเลยทุกวันนี้
ตึงมากครับช่วงนี้ตึงมาก
เอาไหนลองมาดูสิ
ตึงคลัง
หมูเบนเราต้องแบบนี้ครับลดพุงอ่ะ ทำเป็นหรือเปล่า โอ้ เฮ้ย
อืม
คุณพ่อทำสิ
ทำดีๆทำดีๆอ่ะทำดีๆก่อน
ทำไม่เป็น
โอ้จิบไปเลย
มันหนักมากเว้ย
เอาพ่อลูก จะหมุนห่วงแข่งกัน เอาหมุนให้พ่อเสกดู
กระเป๋า ติดกระเป๋าลูก
ติดกระเป๋าอย่างเงี้ยมันเกี่ยวอ่ะลบมา
ไม่
ให้พ่อหมุนดูเอาดู
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
กระเป๋าติดกระเป๋า
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
1 2 3 4 5 6 7
เออ
กางเกงทำไมดึงให้ตูดมันกลมๆน้อยใหม่ฮะ
8 9 10 11 12 13
โอ้ยตัวน่ะลุงอะเกินเลย
ร้านลุงนี้
14 15 16 17
เออ
เอ้ย
18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32
โอ้โห โอ้วันนี้ฝนเริ่ม ลงเม็ดเยอะแล้วนะคะตอนนี้
33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47
เมื่อกี้ลินตอนนี้คือตกแรงมาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะคะ
48 49 50 51 52
ช่องพลายแซมสันขวัญเมือง อย่าลืมอะไรครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับสวัสดี
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
ทำรอเรียบร้อยยัง
ครับ
อย่าลืมหันมา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ